สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมไป้ร์ แมสเซนเจอร์ เดี๋ยววันนี้จะพาไปลอง นูโว MX ลูก 58 นะครับผม คันนี้ของช่างอัน พอดีคลิปที่แล้วนู้นนะครับ ที่ผมไปขี่ที่กรุงเทพกีฬามีคนบอกว่าโซหรือเชียร์มา เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแก้ให้ดูนะครับ คือตอนนั้นรถยังไม่สมบูรณ์นะครับผม ตอนนี้มา แต่ตอนนี้ทำมาใหม่แล้วนะครับ กดทีเดียวคือรู้เรื่องนะ <laughs> แป๊บเดียวนะครับ แค่เข็มไม้ตีขึ้นโคตรไวเลย ขี่สนุกดีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปทำคันแดงมั่งดีกว่า เดี๋ยวคันแดงก็ว่าจะ ขยับสเต็ปอยู่เหมือนกันนะครับผม บิดติดมือเลยคันนี้ชอบเลย ลองอีกทีลองอีกทีขากลับ <laughs> สุดยอดโคตรแรงนะครับ ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ไม่อยากจะซัดมากโอเค เดี๋ยวแค่นี้ มาขี่ดูให้ดู แก้ไขนะครับคลิปที่แล้วนู่นนะที่ผมไป ขี่กับช่างอิ๋วที่กรุงเทพกีฬานะครับก็ คลิปนั้นอืดจริงนะครับแต่คลิปนี้ รถก็สมบูรณ์ขึ้นมาเยอะนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เฮ้ยรถเมล์ โอเคขยับแล้ว